เป็นไงทำหมัน <laughs> ทำไมเดินอย่างนั้นนะ
แม่งจุก
โอ
จุกจริง
้เธอนี่เป็นผู้กล้าหาญของเราเลยเว้ยเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยดิอยากรู้ขอแบบละเอียดทุกขั้นตอนได้ปะ
ทรมานจุกมากโอ้โห ทรมาน ใจ
ห้องผ่าตัดปะ
ห้องผ่าตัดดิห้องผ่าตัดเออแค่พริบตาเจอพยาบาลสองคนมองหน้าก่อนแม่งต้องเห็นของเราแน่เลย
เหรอ เออ
<laughs> เขินเลยเห็นพยาบาลสองคนเออ
อ่าแล้วเธอบอกเขาต้องต้องเล็มขนอะไร
อะเล็มอ๋องั้นต้องก่อนไปมันต้องเล็มขนก่อนเขาบอกให้เล็มขนเตรียมตัวก่อนพอคุณหมอมาคุณหมอก็มาเช็คว่าแบบ
เออ
ทำ วันนี้มาทำอะไรเขาก็บอกว่ามาทำหมัน มาเช็คว่าความแน่ใจว่าชัวร์นะอะไรอ๋อชัวร์
เออ เออ
พอชัวร์เสร็จเท่านั้นแหละเขาก็ล้าง อืมล้างไข่อ่าเอาเออเขาบอกเย็นๆหน่อยนะก็ล้าง
เหรอ เออ
ล้างล้างล้างก็เย็นๆเย็นๆเสร็จปั๊บมันต่อไปจะเป็นเรื่องของความน่ากลัวนะ <laughs> คือเขาก็เริ่มผ่าเริ่มจับก่อนคือมันจะจับก่อนจับไข่มีไข่สองข้างไหม
เออ
มาเริ่มจับไข่ก่อน จับเพื่อหาเส้นอสุจิ
เหรอ
เออจับหาเส้นอสุจิก่อนมันเป็นเส้นอสุจิเขาจับด้าน จับข้างข้างซ้ายก่อนข้างซ้ายแล้วจับเส้นอสุจิจับหาเสร็จโคตรโคตรจุกอันนั้นก็จุกแล้วหมอหมอบอกเดี๋ยวจุกหน่อยนะ
เขาจับแรงเหรอ
จับมันจับเบาๆก็เจ็บอยู่แล้วมันจับ
บีบหาอย่างเงี้ยเหรอ
มันบีบหามันก็เจ็บแล้วแค่นั้นก็จุกแล้วมันไม่ต้องจับแรงมากหรอกเออแล้วเขาก็ฉีดยาฉีดยาชาโหฉีดตอนฉีดนี่แม่งสะดุ้งเลยบอกเลยคือตอน
เออ เออ เขาบอกไหมว่าจะฉีด
บอกดิบอกเดี๋ยวเจ็บหน่อยนะแบบตอนแรกก็คิดว่ามันต้องเจ็บแหละแต่ไม่คิดว่ามันจะเจ็บขนาดนี้
เออ เหรอ
โหแม่งจีบฉีดคือแบบเหมือนเหมือนเหมือนดึงดึงขนอะดึงดึงปักอะดึงแล้วก็แบบเหมือนดึงแล้วมันไม่หลุดอะดึงดึงค้างอะคือแบบ <laughs> อันนี้เรื่องจริงแม่งเหมือนดึงแล้วก็แบบแม่งโคตรโคตรเจ็บอะโคตรเจ็บเลยแม่งเจ็บแบบเจ็บแบบเชี่ยแบบสะดุ้งอะแบบเก่งอะแล้วก็มือก็บีบไว้ไว้บีบไว้แล้วก็แบบ
เออ เออ เออ
หายกั้นหายใจไว้มันหายใจ
พยาบาลจับไหม
ไม่ว่าน่าจะได้จับแต่ไม่รู้เหมือนกันเพราะเขาปิดตาเขาเอาผ้าปิดตาอะไร
เออ อ๋อเหรอ
เออผ้าปิดตาแล้วบีบแบบเก่งมากเลยแล้วก็เจ็บมากเลยเว้ยเจ็บแล้วก็ทั้งเจ็บทั้งจุกเลย
เดี๋ยวนะขอรู้ท่าตอนที่ผ่าตัดหน่อยนอนหรือนั่ง
คือนอนก็นอนนอนบีบนอนนี่นอนแล้วก็นอนบีบมือนอนแบบ
อ่า เรายกขาไหม
ไม่ยกก็นอนนั่งนอนเฉยๆแล้วก็บีบมือแล้วก็กดแล้วก็แม่งก็โคตรเจ็บเลยแม่งเจ็บทั้งเจ็บทั้งจุกเว้ยแม่งจุกจุกแบบจุกเหมือนโดนเตะบอลอัดอะ
อ่า
อัดอัดแบบ อัดแบบทุกๆอัดตลอดอะอัดไม่หยุดอะคืออัดแบบแม่งจุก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 ฉีดยาชาพอฉีดยาชามันจะเจ็บไหมหมอบอกเดี๋ยวใส่ยาเพิ่มให้บอกเจ็บ
ทำไมอ่ะ เขาฉีดยาชาตรงไหน
ก็ฉีดตรงไข่เลยก็ฉีดฉีดตรงไข่เลยนะตรงไข่นะฉีดแต่พอปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วพอมันยาชาเริ่มออกฤทธิ์ก็เริ่มไม่เจ็บตอนแรกนึกว่าเสร็จแล้วหมอบอกเสร็จแล้วนะครับโอ้ยเราก็ดีใจที่ไหนได้ทำอีกข้าง
เออ อ๋อเส้นอสุจิมีสองข้างเหรอวะ
มัน ต้องทำสองข้าง ไม่ต้องทำสองข้างเว้ย
คือเส้นอสุจิมีสองข้าง
เออมันต้องทำสองข้างไอ้เราแบบฮะต้องทำอีกข้างอีกข้างเหรอหมอหมออีกเหลือเหลืออีกข้างหนึ่งหมอไปไปข้างซ้ายเสร็จ
ฉีดยาชาใหม่
ฉีดยาชาใหม่หมดทุกอย่างฉีดยาชาใหม่และที่สำคัญฝั่งขวาแม่งหนักกว่าฝั่งซ้ายคือแม่งปวดแบบปวดแบบทรมานอะจุกอะจุกเสร็จฉีดอะเหมือนเหมือนให้ยาชาเยอะกว่าข้างซ้ายอีกอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันเหมือนใหญ่กว่ามั้งข้างขวาไข่ใหญ่กว่าไข่ไม่เท่ากันมันใหญ่กว่าแล้วมันบีบแล้วแบบโหแล้วมันฉีดฉีด ฉีดโคตรเจ็บแบบเจ็บแบบหมอไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแบบไม่ไหวจริงบอกหมอหมอไม่ไหวแบบโอ้โหลั่นเลยแบบหมอไม่ไหวเนี่ยแล้วพอเขาก็ลงมือทำเจาะประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแหละ
หรอ ไม่ไหวแล้วหมอทำไงอ่ะ
หมอก็เดี๋ยวฉีดยาชาเพิ่มให้มันฉีดเยอะฝั่งขวาฉีดเยอะ
อือหือ
อืมอันนี้คือเดี๋ยวกระบวนการส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวไปแท็กหมอกลางอยากรู้รายละเอียดว่าทำไมมันถึงจุกทำไมมันถึงเจ็บทำไมเส้นอสุจิมันมีสองข้างเดี๋ยวอยากรู้อยากบอกหมอกลางหน่อยแท็กหมอกลางให้หน่อยว่าหมอกลางเขาเล่าให้ให้ให้หมอกลางเล่าให้ฟัง
เหรอ
อืมใช่แล้วพอหลังจากนั้นออกมาหูเดินจุกเนี่ยจุกมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงแล้วอ่ะสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้ยังยังไม่หายจุกเลย
เออ เออ เหรอ
ยังจุกอยู่ อืม สุดเลย